โอ้โห เป๊ะเลยอ่ะ พอดีเลยอ่ะ โอ้โห สวย เป็นไงฮะ นะครับทดสอบระบบแล้วก็ทดสอบวงเลี้ยว วงเลี้ยวคือติดบังโคลนด้านนี้ฝั่งเดียว เพราะว่าปกติมันก็ไม่ติดแล้วบังโคลนมันบิด บังโคลนมันบิดนะครับ บังโคลนไม่เท่ากัน อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเพทาย Channel มาครับ วันนี้เราอยู่กับทีมงานไร่พรเจริญ2นะครับ TM 120นะครับ แต่นี่เราจะมาดูว่าเขาเอา TM มาทำอะไรนะครับผมนี่นะเดี๋ยวจะแพนกล้องไปช้าๆนะครับพี่น้อง นี่เป็นไงฮะ ชุดคานหน้าของ TT First นะครับ ของ TT First ใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ของ TT First ไหมครับอ๋อนี่ครับบริษัท TT First มาติดเองนะครับผมเขาเคยมาติดให้เสียเบสแล้วครับ แต่ว่าของเสียเบสเป็นสีดำแต่ว่าอันนี้ลืมสั่งสีดำนะแต่ว่าได้สีน้ำเงินมาครับโอ้เหล็กหนานะจะแข็งแรงมากเลยนะครับนี่ทำไมเฮียไม่เอาสองกระบอกคู่วะฮะเอากระบอกสองไอ้สองกระบอกเนี่ยเพิ่มตังค์กี่บาทเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เหรอนี่เหรอคนป้ายยาสวัสดีครับเสีย นี่เหรอคนป้ายยาเขาเนี่ย <laughs> เนี่ยเสียเบสพรเจริญหนึ่งครับ วันนี้ออกงานไหมเนี่ย
เกตดินสามคันเลยครับ
อยู่ไหน
ที่เดิม
โอ้ยแกโอ้ไม่ได้ใส่ชุดมาด้วยไม่ได้เอาชุดมาด้วยวันนี้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว อากาศดีอยู่วันนี้
ย่ายเพิ่งประกอบพ่นสีดำก่อนค่อยประกอบ
นี่นะครับผม วันนี้ช่างเขามาช่างของบริษัททีทีเฟิร์สนะครับ มาติดชุดใบมีดให้ TM 120นะครับผม นี่นะครับผม นี่ ก็จะใส่ชุดไหนก่อนไม่รู้เนาะแล้วแต่ช่างเขาเนาะเราไม่รู้เขาหรอก โอ้โหน็อตมีแต่ตัวใหญ่ๆ เหล็กใหญ่มาก หนา แข็งแรงแน่นอน เนี่ยปึ๊ก นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบูธ โอ้ ครั้งแรกนะครับผมที่ได้มา ถ่ายเขาประกอบชุด ด้านหน้าของ ที.ที.เฟิร์ส นะครับของซีเบียผมไม่ได้มาถ่ายนะ แต่อันนี้ มาดูนะมาดูว่าเขาติดตั้งกันยังไงเนาะ นี่ครับบริษัท ที.ที.เฟิร์ส นู่นฮะ ที.ที.เฟิร์ส อ่ะอันนี้เขากำลังเตรียมของกัน ผมก็ไม่ได้ถ่ายเต็มๆนะจะตัดเป็นช็อตๆช็อตๆไป จะตัด ก็จะตัดเป็นช็อตๆไปนะครับผมเพราะว่า ถ้าจะถ่ายยาวเลยมันก็น่าจะนานนะ <laughs> ครึ่งวันหรือไม่ก็เป็นวันแล้วนะฮะ ไม่ง่ายเลยนะนี่ อันดับแรกเขาก็น่าจะใส่ ตัวนี้ก่อนนะครับนี่น่าจะใส่ตัวนี้แหละก่อน
อันนี้น้ำมัน
มันถึงจะขึ้นได้ หรือไม่ก็จะใส่ คีบหน้า ก่อน
ของผมกับน้ำมัน
อันนี้จะถอดออกไหมเนี่ย
ถอด
ถอดต้องถอดนะครับที่เกาะเวท อันนี้ทีมงานช่างเดินทางมาจากที่ไหนครับเนี่ย
ลพบุรีครับ
ลพบุรีครับลำนาราย ของดีลพบุรีครับ ที.ที.เฟิร์ส
อันนี้ถอดออกอันนี้ผมขอเด้อ
อันนี้ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
โลละ10 บาทเดือน โลละ10 บาท
เหรอ เท่าไหร่เสีย อ้าว <laughs> เจ้าของรถยังไม่รู้ราคาเลยแล้วจ่ายตังค์เขายังไงเนี่ย
มีเงินโอนให้บ่เนี่ย
<laughs> ของเซเบียดได้มาเท่าไหร่เซเบียดของเซเบียดเท่าไหร่ ฮะของเซเบียดเท่าไหร่
75,000 รวมติดตั้ง
75,000 รวมติดตั้ง ก็น่าจะไล่ๆกันละครับราคา
75,000เหมือนกัน
75,000 อ๋อ
ไม่เอา control เขาก็ ไม่เอา control เขาก็ตัดออกเท่าไหร่
อ๋อ control ใช้ตัวนี้ ใช้ของรถ
โอ้ยตั้มบ่ได้เอาเพิ่มมันบ่ ว่าไม่นั้นเอา control เพิ่มผมว่าสิมาเบิ่งนะมันใส่ยังไง
อ๋อ แต่ถ้าเป็นไอ้สองกระบอกมันเท่าไหร่นะเสีย
98,000
ฮะ เพิ่มกระบอกตัวเดียวนะ 98,000
อุ้ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยข้างหน้า
โอ้
เป็นดีครับ
เดินแบบใหม่ อันนั้นเท่นะ
อยู่บุรีรัมย์ไปเลยรีวิวบุรีรัมย์
เห็นอยู่ของเสียคนนั้นแต่ว่ายังเข้าไม่ถึงเขา ที่มี T7 2คันนะ ของ ที.ที.เฟิร์สนะโอ้สวยถ้าเป็นกระบอกคู่นะครับ นี่นะครับผมพี่เขาได้ทำการติดชุดเฟรมข้างแล้วนะครับ
มาแบบบริมีเหียบมาแบบนี้ลากสลีว่าภาษาลาก
คืบหน้าไปเรื่อยๆครับนี่ไง บริษัท ที.ที.เฟิร์ส จำกัดนะครับนี่ นะครับสนใจโทรได้เลยนะครับผม นี่ครับเดินทางมาจากลพบุรีนะครับผมมา3คน นะครับกำลังใส่ชุดเฟรมข้าง ม้าน้ำ <laughs> เขาพาเรียกอย่างนั้น ผมไม่รู้นะเขาเรียกอะไรแต่ว่าพี่เขาบอกว่าม้าน้ำกับชุดเฟรมข้างตัวเดียวกัน นี่นะครับผม ชุดข้างหน้าใส่แล้วเรียบร้อยนะครับชุด
มีอีกอย่างหนึ่งวางไว้อย่างเงี้ยตรงๆอ่ะวิ่งรถเข้าเอา
ม้าน้ำนะครับ แล้วก็เฟรมข้างตัวเดียวกัน นะครับใส่แล้วครับ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวสไลด์ไป
แล้วก็จะเอา ตัวนี้เข้านะครับ ชุด เหล็กเหลี่ยม ตัวล่างนะครับตัวรับน้ำหนักเต็มๆนะครับตัวนี้นะครับกำลังจะเอา
ไว้ก่อนพี่แป๊บ
ชุดนี้เข้าไปประกบข้างล่างนะครับ
มันไม่
นี่ครับตัวนี้นะใส่ยากสุด เพราะว่ามันหนักไม่ใช่อะไรนะฮะ ต้องเอามายึด กับสะโพก นะฮะ
มาอีกพี่
สะโพก บ้านภาษาบ้านผมเรียกขากบ
เด็ก
เนี่ยฮะ ร้อย
พอ
น็อตไว้รอแล้ว นี่ครับ
ไอ้คิวจะขึ้นแล้วไม่ไหวละ สวย
หา
น็อตน่ะ
ร้อยน็อตได้ตัวหนึ่งตัว
อยู่ไกล โอ้ได้อยู่
นี่ครับ กำลังร้อยน็อต
ด่วนเลยพี่ไอ้ข่าวจะเป็นตะคริวแล้ว
เดี๋ยวใจเย็น
<laughs> ไม่แรงสู้หัวเข่าไม่ได้
ลองน้องใส่เองนะ
<laughs> อ่ะใส่แล้วฮะเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูหน่อยฮะว่าส่งออกมาจะเป็นยังไง
เพราะเขาหายไปเพราะเขาเรากันเลย
เนาะ นี่ฮะรูปแบบก็ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับผม
แต่ว่าท่านมีเวลาเห็นเลย ทางสวนมาแต่เห็ดอย่างวะ
นี่ฮะก็ ห่างจาก
สวย
ท้องก็ประมาณ2 นิ้ว นะฮะดูจากตาเปล่านะ
สวยกว่านี้มีผัวรถแล้ว
เดี๋ยวค่อยมา ถ่ายเต็มๆอีกทีนึงฮะ ตอนนี้ให้พวกพี่ๆเขาประกอบก่อน นี่ครับชุดข้างหน้าก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับผม ก็เหลือใส่ ตัวนี้ นะครับใส่ตัวนี้แล้วก็จะเอาใบมีดลงมาใส่นะครับ ใบมีดนี่น่าจะ หนักนะครับน่าจะ8 ฟุตได้นะครับผม สวัสดีครับเสีย
โอ้ยเดี๋ยวเห็นเสียเถอะ
น่าเอาอีกแล้ว ถ่อมตัวอีกแล้ว นี่เสียกับเสียเจอกันเลย <laughs> ใส่เสื้อเหมือนกันเลย นะฮะเถ้าแก่เจ้าของรถคนที่ขับคันนี้ประจำนะครับ ก็ เสียดำแกจะขับ TS นะน้องใหม่ เมื่อก่อนแกขับคันนู้น นะครับ แต่ตอนนี้ก็ปลดระวางไปแล้วขับคันนี้แทน อ่ะ ชมกันไปเรื่อยๆครับผม
เรียกไว้ก็ได้
อ่ะครับผม เดี๋ยวเขาจะเอาใบมีดลง โอ้ สวยมากฮะ ทรงดีมากเลยฮะ ถ้าใส่ขีบเครื่องเนี่ยสิงามเลยดิ ใส่ขีบเครื่องงามเลยดิ <laughs> เฮ็ดใส่เด้อ
เห็นเขาเจ้าเขามีขายเนาะ
มีครับ
ใส่คือ108เลยเนาะ
นี่ฮะ 8 ฟุตนะครับนี่ น่าจะสูงกว่าปกติอยู่นะ นี่ฮะของทีทีเฟิร์ส โอ้ สวยมาก ดูฮะ ทีทีเฟิร์ส
เดี๋ยวถนนเนี่ยผมไปต่ำหมดเลย
สวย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  เอาครับผม หลังจากที่ยึดน็อตเสร็จแล้วก็ลองระบบยกขึ้นยกลงแล้วนะครับ ก็จะมาใส่ชุดคานหน้า เนี่ยครับ โอ้ หนักเอาเรื่อง ผมว่าน้ำหนักน่าจะเยอะนะชุดนี้ น่าจะหนักกว่าของไคเฮงหลีนะครับ เนี่ยครับ เขาน่าจะใส่กระบอกก่อน นะครับ ลงมาแล้ว นี่ฮะ ของใหม่ใส่ง่ายหน่อย เพราะว่ายังไม่เก่า <laughs> ใส่พินล็อกแล้วเรียบร้อยฮะ อันนี้ก็ยกขึ้นแล้วก็จะเอาอะไรไปรองข้างหลัง เขาน่าจะใช้ไอ้เข้ ไอ้เข้ยก โอ้ ใส่แล้วดูหล่อขึ้นมา ใส่แล้วดูหล่อขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ อ๋อ แต่ว่ายังไม่ได้ย้ำน็อตสักตัวเลย เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีเนาะ ตอนเสร็จนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ลองกันหรือเปล่านะ นี่ครับ นี่ครับ พอยกขึ้นแล้วก็จะใส่ประกับ เนี่ยครับ เข้าแล้วเรียบร้อย เหลือย้ำน็อต โอ้ ทรงสวยนะใหญ่เลย
ของพี่การ
ทรงเท่เลย นี่ฮะ TM120 ใหญ่มาก ต้องถอยไปไกลๆอ่ะคนถ่ายอ่ะ <laughs> มันคันใหญ่นะ เท่ากันอะไรกับ T7
เอาที่กันมาให้หน่อย
เอ้ยกับ TM 70 7040นะครับ
แจก็ได้ ก็30ได้หมด
นี่ครับ
ไม่เป็นไรครับ
เรามาทดสอบวงเลี้ยวก่อนนะครับ
บางคนใส่ได้เดี๋ยวแต่งนิดนึงให้มันกว้างๆกว่านี้หน่อย เผื่อมีอะไรไปยัดเนี่ยบางที
อ๋อ นี่ครับ
ไม่เป็นไร
มันติดนิดเดียวนะครับ
ปาดบางคน
แต่ว่าบางคน
ติดดอกยางปาดดอกยางว่ะ
มันไม่สมบูรณ์แบบ <laughs> แต่ข้างหน้าไม่ติดนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ไม่ติด ข้างหน้าไม่ติดนะครับ
ตั้งน็อตแนวคำเอาไว้ให้เลี้ยวสุดเลี้ยวสุดคำเท่านั้นก็พอ
ข้างหน้าไม่ติด
ว้ามันเป็นหยังมันป่ายมันเฉย
มาถึงมือหักก็มาถึง
ติดนิดเดียว
งามรถเอียงรถโยกเด้บัดนี้
ไม่
ๆนะ
บางคนมันเลี้ยวบางคนมันบิด
งามรถเอียงรถโยกจังซี่เด้
เนี่ย
บางคนลงไปตามข้างล่างให้นั่น
มันจะไปงัด ข้างล่าง เวลามันเอียงลงฝั่งนี้ มันจะบางคนจะไปงัดข้างล่าง
ง่ายง่าย ง่ายขึ้นมาไว้สิให้มันห่อนนี่
ตั้งน็อตค้ำเอา
นะ
ตั้งน็อตค้ำเอาอีกบ่ให้เลี้ยวสุด
มาครับผมขั้นตอนสุดท้าย ใส่ใบมีด ล้อหน้าเลี้ยวไม่ติดนะครับติดเฉพาะบังโคลนหลัง เฉพาะบังโคลนด้านหลังนะครับล้อหน้าไม่ติด อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ใบมีดกันแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับผม นี่ฮะโอ้โหสวยเลย สวยหรู สวยหรูดูแพง เขาใส่แหวนรองอีก
ระวังถูกตีนนะครับ
<laughs> ระวังถูกตีนใช่ไหม อ๋อ ใส่แหวนรองอีกฮะ กันหลวมกันหลวม เรียบร้อยโอ้แม่นมาก ช่างแสดงว่าช่างนี้ขับบ่อยนะเนี่ย ขับแม่นมาก แสดงว่าอยู่บ้านต้องมีรถไถแน่ๆเลย <laughs> แซวเล่นนะเขาใส่ประจำเนาะ เนี่ยของใหม่มันจะฟิตๆหน่อย โอ้ใส่แหวน2ตัวเลยฮะข้างบนข้างล่าง กันหลวม แสดงว่าใส่นี่ไม่กะให้ถอดเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ถอดยากนะเนี่ยดูแล้วอ่ะ ใช่ไหม <laughs> ของใหม่มันยังเพี้ยอยู่ ตอนถอดนี่ลำบากนะเนี่ย ถ้าโดนโคลนโดนอะไรเข้าไป โอ้โหแน่นมาก แต่ต้องใส่แหวนก่อน โอ้โหเป๊ะเลยอ่ะพอดีเลยอ่ะ โอ้โหสวย เป็นไงฮะ นะครับทดสอบระบบแล้วก็ทดสอบวงเลี้ยว วงเลี้ยวคือติดบางคนด้านนี้ฝั่งเดียว เพราะว่า ปกติมันก็ไม่ติดแล้วบางคนมันบิด บางคนมันบิดนะครับ บางคนไม่เท่ากัน อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จนะครับผม โอ้ใส่เข้าไปดูสวยเลยครับ เหมือนรถเสียเบียดเลยคราวนี้แต่ว่าของเสียเบียดเป็นสีดำนะครับ สวยไหม เสียเบียดบอกว่าสีนี้ก็สวยว่างั้นเสียเบียดบอก นู่นฮะรถเสียเบียดจอดอยู่ไกลๆนู่น นู่นฮะ รถเสียเบียด
ว่ามึงอยู่ว่ามันเลื่อนมาเนี่ย
จอดอยู่ไกลๆ
หลอกคอยต่ำ
อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาชม TM 120นะครับของทีมงานไร่พรเจริญ2ใส่ชุดด้านหน้าของ TT First นะครับ ก็ พามาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ